คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ลำน้ำโขงนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังอยู่สะพานเสาที่ หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวเสา ลูกทรงแขนได้มาสามเสาแล้วครับท่านผู้ชมเหลืออีกเสาสุดท้ายฝั่ง ขวามือนะครับ ก็กำลังทำดำเนินการอยู่เดี๋ยวก็คงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เลย กลางลำน้ำโขงแท้ๆนะครับได้มาสามเสาแล้วนะเสารูปแคนนะครับ พร้อมกับตัวสะพานในลำน้ำโขงก็ชนกันนะครับโอ้ คงจะเสร็จเดือนพฤษภาก็เห็นเขาบอกว่าเดือนพฤษภาจะเสร็จนะ ก็คอยดูนะครับ เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาไม่รู้ว่าเดือนไหนจึงจะเปิดใช้กันไม่รู้นะแต่ก็ คงภายในปีนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ แฟนคลับก็ถามมาเมื่อไหร่อีกสองเสาจะเสร็จทันทีก็เพิ่มมาอีกเป็นหนึ่งเสานะครับท่านผู้ชมสำหรับ เสาแคนนะนี่เลยนะครับกลางลำน้ำโขงแท้ๆเลยเอามาอวดมาโชว์ท่านผู้ชมนะครับเสร็จไปสามเสาแล้วนะครับท่านผู้ชมเสา ในลำน้ำโขงนะ พร้อมกับตัวสะพานนะครับก็กำลังเทปูนกับน้ำตัวเชื่อมกันนะครับ กำลังเชื่อมกันอยู่ กำลังเทปูนเทอะไรกันอยู่นะครับสำหรับตัวเชื่อม สะพานที่ชนกันในลำน้ำโขงนี่นะนี่เลยนะครับ มองให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ชนกันแล้วนะครับสำหรับตัวสะพาน ในลำน้ำโขงก็ออกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่เลย เที่ยวหน้าคงจะได้ทั้งหมดนะอาทิตย์หน้าก็คงจะเสร็จทั้งสี่เสาแล้วสำหรับเสาแคนนะครับท่านผู้ชม นี่เลยซูมมาให้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆแล้วเสานะสวยครับท่านผู้ชมครับแต่แคนตัวแคนสีขาวยังไม่เอามาติดนะ นี่เลยนี่เลย <laughs> นะครับ ลากมาสามเสานะเสาต้นนี้ต้นฝั่งนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับอ่ะขอให้เสร็จเร็วๆก็แล้วกันนะครับ เห็นคนอยู่ข้างในเล่าให้ฟังว่าเดินตั้งแต่ต้นจนจบแล้วนะว่าอย่างนี้นะครับขึ้น ฝั่งประเทศลาวไม่ต้องลงน้ำแล้วนะครับถ่ายตาย มา ตามนี้เลยนะครับมันชนกันแล้วก็ตายกันได้นะครับตายมาตายมา ทั้งสี่เสาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คนก็เดินบนข้างบนนะคนงานไม่ต้องลงลงเรือเหมือนเก่าว่าอย่างนี้นะครับนี่เลย ก็ข้ามกันมันก็ชนกันแล้วก็เดินข้ามมาได้นะครับมามา มา แต่คนงานจะมาจากฝั่งลาวก็ ไม่ต้องลงเรือเหมือนเก่ามาอย่างนี้นะ ขึ้นข้างบนแล้วก็เดินตามสะพานไล่ไล่ไล่ตาม เดินมาเดินมานะครับ ก็ชนกันแล้วนะครับ ตัวนี้ตรงตรงกลางลำน้ำโขงนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ตรงตรงกลางลำน้ำโขงพอดีพอดีเลย นะครับ ฝั่งทางนี้ก็สองเสา ฝั่งทางนี้อีกฝั่งหนึ่งก็สองเสานะครับ นี่เลย ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกอะนะครับ สะพานก็ชนกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่หนุ่มเมืองกาญไล่มาตั้งแต่ตรงนี้นะ ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งไล่มา เริ่มมาก่อ ลงเสาเทปูนต่อหม้อ ก็จนเทเสาขึ้นมาข้างบน แล้วก็เอามาประกอบจนชนกันนะครับ ก็จบแล้วนะครับ สุดท้ายก็มาลงตรงนี้จุดตรงนี้นะครับสำหรับสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ ก็จบแล้วครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ตัวที่เห็นมองเห็นนี่ก็เขาก็คงรื้อออกแล้วล่ะนะครับ พอมันชนกันก็รื้อออกแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ แล้วก็รื้อออกแล้วเป็นโครง เหล็กประกอบตัวสะพานนั้นนะครับ ท้องฟ้าครึ้มมืดครึ้มมาหลายวันแล้วนะครับ <laughs> ไฟก็ ก็ไม่ชัดเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะท้องฟ้ามันมืดครึ้มเหลือเกินนะครับ มีแต่เมฆเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะครับ ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมมองไกลๆก็จะมองอย่างนี้นะเสาสะพาน ในลำน้ำโขง ก็ลองนึกนึกภาพนะนะครับท่านผู้ชมอีกหน่อยก็รถลาวิ่งไปวิ่งมาข้างบนนั่นนะนะ <laughs> สุดท้ายก็มาลงตรงนี้เองนะครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับ ถึงแล้วเสร็จก็ยังไม่ได้เปิดง่ายนะครับโน่นนายท่านนายกก็บอกว่าจะไปปลายปีคงจะธันวา สิงหากันยานู่นน่ะถึงจะเปิดนะ รอให้มันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยไปก่อนนั่นแหละไม่รีบร้อนนะนะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงจะเปิดใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เปิดใช้งานไม่ได้แล้วเกิดอันตรายขึ้นมาก็ยุ่งอีกนะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดสุดมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน สำหรับคอสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนก็คงโน่นนะครับเปิดสะพานโน่นแหละถึงจะได้ไป ขึ้นไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เสาแต่ก่อนก็ได้มาต้นเดียวนะครับต่อมาก็ได้เป็นต้นที่สองนะครับสำหรับเสาแคนนะ แล้วก็ได้มาต้นที่สามล่าสุดตรงนี้ครับต้นนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่ครับท่านผู้ชมกำลังทำกันอยู่ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะต้นนี้นะต้นสุดท้ายฝั่งประเทศไทยนะครับ เอาเสร็จเมื่อไหร่ก็รอกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้มา <laughs> เอามาโชว์มาอวดให้ท่านผู้ชมได้ดูต้นสุดท้ายนะครับสี่เสานะครับมันถ่ายยังไงจะเห็นหมดทั้งสี่เสาถ่ายยากนะ ต้อง ทีนี้ต้องถ่ายให้ให้เห็นทั้งสี่เสาเลยนะครับพอเสาต้นที่สี่เสร็จเรียบร้อยก็จะถ่ายให้เห็นทั้งสี่เสาเลย มันจะสวยงามขนาดไหนก็ต้องหาอากาศดีๆนะครับอากาศเปิดถ้าอย่างนี้ก็ไม่มองไม่ชัดไม่เห็นนะครับ ต้องให้อากาศเปิด แสงแดดจ้าๆหน่อยจะ สวยงามขนาดไหนจะเอามาอวดมาโชว์ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ